สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Daniel จะมาพูดถึงการทำตัว counter top แบบหลายชั้นนะครับ นี่เหมือนตัวข้างนี้เนาะเขามีข้างล่างด้วยนะครับ วิธีการครับเราก็ทำการลากตู้เข้ามาก่อนเนาะเข้าไป Advanced Tools นะครับ แล้วก็เลือกตู้ที่ต้องการนะครับ ปกติครับเราสามารถที่จะกดตรงนี้มาแล้วก็ counter top ตรงนี้ได้เลย เขาจะเลือกพื้นที่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะกด Manual ไปเลยนะครับ กด Manual ตรงนี้ครับ Daniel เลือกตัว หน้าตาของ Front Edge เขาก่อน เดี๋ยวนี้อาจจะเลือกตัวหน้าตาธรรมดาหน่อยนะฮะ อันไหนดี อันนี้ก็ได้ครับ 45 นะครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ความสูงเขาอยู่ 45 เนาะ แล้วก็ต้องการไม่ต้องการ backsplash นะครับ ด้านหน้ามี front edge นะครับ ด้านนี้เป็น no edge นะครับ เสร็จแล้วครับ เลือก material เรียบร้อยแล้ว กด generate ได้เลยครับ อันนี้คือ process ปกติเนาะ ถ้าเกิดว่า process ปกติเราก็จะเห็นว่า โอเค เขายาวมาทั้งแท่งอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่ความหนาของเขาเป็น 40 ทั้งก้อนเห็นไหม counter top thickness ตรงนี้เป็น 40 นะครับ เราสามารถที่จะทำการแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะทำการแก้ไข โดยที่เดี๋ยวเราจะเพิ่ม support panel เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ วิธีการครับเรากดไปที่ manual edit ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เราเลือกทำการ generate bottom countertop ครับ เขาจะขึ้นมาเป็นหน้าตัดนะครับ หน้าตัดเราเลือกคลิกที่ตัวของเขาที่ต้องการนะครับ แล้วกดตัวนี้เลยครับ extract เขาออกมา ตรงนี้เราลากเส้นข้างหลังเข้ามาแล้วกำหนดระดับความลึกที่เราต้องการครับเดี๋ยวนี้อาจจะเอาสัก 50 นะฮะ เสร็จแล้วครับกด generate ได้เลยนะฮะ เขาจะขึ้นมาซ้อนกันแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ทีนี้ครับเราเลื่อนลงมาดูตรงนี้ครับ ตัวความสูงของตัว counter top เนี่ย ตัว front edge height เนี่ยมันคือ 45 เดี๋ยวอธิบายกันอย่างนี้ก่อนว่า ตัวนี้ครับ front edge height เนี่ยคือส่วนนี้นะครับ ตั้งแต่หัวของเขาลงมาถึงข้างล่างสุดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นความหนาของตัว thickness นะครับ ตัวนี้เป็น support panel นะเป็น support panel ทีนี้มาดูตัว front edge height เขาสูงที่ 45 ครับ ตัว front edge height เขาสูงที่ 45 front edge height เขาสูง 45 นะครับ เคสนี้ครับ ปกติตัวข้างบนกับตัวข้างล่างเขาจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรบวกกันออกมาแล้วได้พื้นที่ทั้งหมดเป็น 45 ครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า top thickness เขาเป็น 15นะครับ ตรงนี้เป็น 15 นะครับ เพราะฉะนั้น 15 ตรงนี้ support panel ตรงนี้จะกลายเป็น 30 นะครับ และข้างล่างเนี่ยเขาก็จะ 15 ให้ auto เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ ตรงนี้เราบอกแล้วว่าข้างหน้า front edge height เรา 45 เนาะ counter top เราต้องการให้หนา 15 แล้วก็ 15 ใช่ไหม เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แหละ 15 โอเค แล้วก็ตัว support panel เป็น 30 นะครับ เรากด generate เขาก็จะหดขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็จะหดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นระยะ 100 เนาะ ระยะ 100 ที่เข้ามานะครับ ตรงนี้รวมกันแล้วมันก็เป็น 45 พอดีนะครับ ตรงนี้ 15 ตรงนี้ 15 จริงๆ ตรงนี้เนี่ย จากตรง top ลงมาตรงนี้เขา auto ให้นะครับ เป็น 30 นะครับ แต่ in case ว่าเราไม่ต้องการให้มันเป็น cover ออกมาแบบนี้นะครับ เราต้องการให้เขาเท่ากันพอดีเลยนะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้สูตรคำนวณเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้เป็น 45 มันก็จะกลายเป็น 22.5 ใช่ไหม 22.5 แล้ว support thickness ตรงนี้เป็น 22.5 เหมือนกันนะครับ กด generate เขาจะแบ่งครึ่งพอดีนะครับ แบบนี้เราก็จะได้เป็น 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงลองทำกันดูครับ สวัสดีครับ